สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรนนี่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel
เพื่อนพี่ ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันที่พร้อมพงษ์
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะพี่เอมี่
วันนี้คือวันอะไรคะ ลองเดาสิ
อ๋อ พี่เอมี่แต่งตัวมาแบบนี้นะคะ
นั่นก็คือวัน
ลอยกระทง
ค่ะวันนี้นะคะ ก็เอมี่ก็ได้เตรียมขนมมาเล็กๆน้อยๆด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปแจกเด็กๆกัน
ไอการแจกขนมเนี่ยเพื่อตอบสนองวลีที่เขาพูดประมาณว่าจะเลี้ยงหรือจะหลอกใช่ไหมคะหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ trick or treat
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือจะหลอกหรือจะเลี้ยงนั่นเอง
อืมโอเค
แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆตรงนั้นกันหรอกเนาะ
โอเคโอเคโอเค
ก็วันนี้ถือว่าเรามาแบบสนุกกันเนาะ
ได้ค่ะ
ขนมที่เราเตรียมมาจะไปแจกเด็กๆในวันนี้เนาะ
โอ้มีแต่ของขนมญี่ปุ่นใช่ไหมคะพี่
น่ารักไหมคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ก็เราก็ได้รวบรวมขนมหลาย ๆ อย่างนะคะ เอามารวมๆไว้แพ็คไว้เป็นขนมใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ นอกจากเราจะแจกขนมเด็ก ๆ แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปประชาสัมพันธ์ช่อง YouTube TJS ของพวกเรานะคะ
อื ม
ให้กับผู้ปกครองของน้อง
อืม
ๆ ด้วย ก่อนหน้านี้นะคะ เอมี่ก็ได้สอนภาษาญี่ปุ่นเล็กๆ น้อยๆให้กับน้องเรนนี่มานะคะเผื่อจะได้เจอคนญี่ปุ่นแล้วก็ได้ใช้พูดกับคนญี่ปุ่น
อ๋อ เอคำว่าชาแนลลูโทโรคุ โอเนไกชิมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปแจกขนมเด็กๆกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
ค่ะวันนี้ก็เราได้ไปแจกขนมเด็กๆมาเนาะเป็นยังไงบ้างคะน้องเรนนี่
ใช่ สนุกค่ะ แล้วก็เด็กๆญี่ปุ่น คุณแม่ญี่ปุ่นน่ารักมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
เด็กๆน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะแถมวันนี้น้องเรนนี่ยังได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นด้วยเนาะก็เก่งขึ้นมานิดนึงแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ อ้อยมีประโยคเดียวนั้น <laughs> ขอบคุณนะคะ
ใช้ประโยคเดียวก็ถือว่ามีพัฒนาการเนาะก็เราสองคนก็สนุกมากๆเลย
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ตามนี้เลย
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำคลิปไหนกันอีกก็ฝาก
คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
คอมเมนต์มาบอกไว้ได้เลยนะคะ
โอเควันนี้ไปแล้ว
ค่ะแล้วก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย